เป็นบุคลากร ภายในองค์กรมหัศจรรย์ <laughs> ที่ทำงานเพื่อให้มนุษย์ทุกคนเข้าถึงความสุขภายใน และเกิดเป็นสันติภาพของโลก โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นผู้นำ ผมได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรตั้งแต่ปี 2533 โดยได้เป็นอุบาสก 17 ปีแล้วครับ เข้ามาอยู่วัดแล้วก็มีรุ่นพี่ท่านหนึ่ง มาชวนเป็นอุบาสกก่อนบวช ซึ่งผมก็เห็นดีด้วย จากนั้นมาผมก็ได้ทำหน้าที่มากมาย ที่ผมปลื้มใจคือได้ไปปฏิบัติธรรมที่ดอยสุเทพปุยเป็นเวลา7 เดือน ใครไปบ้างจ๊ะรุ่นนั้น สาธุ และนั่งสมาธิต่อที่อาคารภาวนาอีก3 เดือน แล้วก็มาอยู่ที่แก้วภูธรภาคอีสานดูแล19 จังหวัด นอกจากนี้ผมยังได้พบเจอเรื่องราวมากมาย รวมทั้งเรื่องของหลวงปู่คำคณิง ผมได้ไปกราบร่างในโลงแก้วที่วัดคูหาสวรรค์อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ผมอยากรู้ว่าท่านมีความเป็นมาอย่างไร ผมก็สอบถามเรื่องราวของท่านจึงทราบว่า ก่อนบวชท่านใช้ชีวิตเป็น ชีพขาว หรือตาพระขาวนั่น ชาวบ้านไปเจอท่านยืนนิ่งๆอยู่ในป่าลึก เห็นจอมปลวกทำรังถึงหัวเข่า แต่ท่านมีสภาพเหมือนคนตายไปแล้ว ชาวบ้านช่วยกันนำร่างท่านออกมาจากจอมปลวก เพื่อจะนำร่างมาเผา แต่ว่าเมื่อยกร่างท่านมาวางนอนลง ตัวท่านกลับค่อยๆอุ่นขึ้น <laughs> เอาละสิ ชาวบ้านเข้าใจว่าฟื้นแล้ว จึงค่อยๆเอาน้ำกรอกใส่ปาก แล้วท่านก็ลุกขึ้นนั่งได้ ท่านลืมตาขึ้นมาแล้วก็พูดว่า พวกท่านเป็นเหมือนมาร เราจะยืนเป็น แต่มาจับเรานอนตาย ชาวบ้านก็ตกใจ จึงถามว่าหมายถึงอะไร ท่านก็บอกว่า วันพระนี้ จะบรรลุธรรมแล้ว และผมยังมีประสบการณ์ขุดหา เป๊กตาเสือ ที่จังหวัดน่าน ตอนนั้นผมนะครับ <laughs> และคณะ ไปเช่าบ้านอยู่ครึ่งเดือน เพื่อจ้างคนงานไปขุด <laughs> สำหรับเป๊กตาเสือนี้เป็นก้อนผลึกสีดินเผา <laughs> ขนาดเท่ากำปั้น นี่ มีเปลือกหนากว่า ผลไม้ ลักษณะเปลือกหุ้มเป็นตาราง คล้ายหลังเต่า ภายในเปลือกหุ้มจะมีแก้วใส แต่แข็งเป็นหิน ที่มีขนาดเล็กกว่าฟองไข่อยู่ภายใน <laughs> บางอันเป็นแก้วขุ่น แต่ก่อนขุดต้องทำพิธีตั้งศาลเพียงตา พร้อมเครื่องเซ่นไหว้ก่อนขุดทุกวัน แล้วหลังจากนั้นก็ หุยลุยก็ไปขุดลงไปเลย ไปในดิน ขุดไปก็เจอเป๊กตาเสือเรื่อยๆคล้ายสายแร่ ขุดลึกไปถึง10 เมตร ขุดมาได้จำนวนหนึ่ง แต่แปลกวันสุดท้ายมีฝุ่นลูกเห็บตกมา ยายของผมเป็นคนตาดีหูดีแข็งแรงมีความอยู่เรียบง่าย <laughs> พอผมอายุได้5 ขวบ ผมได้มาอยู่กับยาย อยู่กันเพียง2 คนบ้านที่อยู่เป็นบ้านไม้2 ชั้น โอ้นี่ชีวิตใกล้ๆครูไม่ใหญ่เลยนะนี่ แต่บ้านนี้ทาสีน้ำมันสีเข้มทำให้ดูทึมๆน่ากลัว <laughs> ปกติผมกับยายจะอยู่เฉพาะชั้นล่างเท่านั้น แต่บางครั้งผมก็จำเป็นต้องขึ้นไปบนชั้นบ้านชั้น2มีห้องพระหนึ่งห้องกับห้องโล่งๆทึมๆ <laughs> ผมรู้สึกว่า มีสายตามากมาย ที่ไม่ใช่ตาคน จ้องมองมา ราวกับอยู่อีกมิติหนึ่งที่น่ากลัวมาก <laughs> ปกติยายจะบูชาข้าวพระทุกวัน <laughs> ในเวลากลางวันยายจะทำอาหารแจกเพื่อนบ้านใครมีเรื่องทุกข์ร้อนก็มาปรึกษา ยายจึงเป็นที่รักและก็นับถือชาวบ้านละแวกนั้น แล้วยายยังเป็นหมอพื้นบ้าน ที่รักษาโรคด้วย คาถาอาคม แต่เท่าที่ผมจำได้ก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่คนป่วยเป็นฝีมาหายาย ยายก็จะดูฝีที่คนป่วย ดู จากนั้นยายก็จะเอานิ้ว <laughs> จิ้มปูนแดงที่กินกับหมากแล้วยายเดินไปที่เสาบ้าน ไปหยุดยืนที่หน้าเสาด้านหนึ่ง ผมเห็นยายสวดคาถาพร้อมกับวนปลายนิ้วที่ทาปูนแดงเป็นวงกลมเล็กๆที่เสาบ้าน พอสวดคาถาเสร็จยายก็ เอาค้อน ตอกที่เสาบ้าน ในตำแหน่งที่วนปูนเอาไว้ป๊กพอ ทีเดียว เป็นเคล็ดวิชาว่าตอกหัวฝีออกก็ถือว่าเสร็จพิธีรักษาฝี <laughs> วันรุ่งขึ้นคนป่วยก็มาหายายบอกว่าฝีหายแล้ว เพียงชั่วข้ามคืน บางครั้งมีคนนิ้วขาดมาหายายหนักเข้าไปอีก เขาเอานิ้วที่ขาด <laughs> ติดมาด้วย แล้วก็มาหายาย ยายบอกเอานิ้วที่ขาดมา มันเคยอยู่ด้วยกันเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน ตอนนั้นยายก็เอาผ้าขาวบางที่หนึ่งแล้วก็เอามาพันแผล แล้วก็ยายก็ บอกคาถา เพียงหาย แล้วมันก็หายค่อยๆหายเป็นปกติ วันใดวันหนึ่งที่มีฝนตกหนักมากลมแรงมาก ยายจะเดินเข้าไปบนชั้นบน ชั้นสองตรงระเบียงบ้าน และยายก็ เอาผ้าขาวมา โบกไปมาพร้อมกับร่ายเวทสวดคาถา ฝนและลมแถวบ้านยายก็จะซาลงไปเลยจะไปตกหนักที่อื่น สำหรับคาถาต่างๆไม่ทราบว่ายายได้มาอย่างไร แต่ทุกปีจะเห็นยายเตรียมขนมขาวขนมแดงดอกไม้ธูปเทียน แล้วยายก็ทำพิธีไหว้ครู อยู่คนเดียวปีละครั้งเสมอมา นี่เห็นไหมจ๊ะว่าของทุกอย่างมีครูเห็นไหมจ๊ะ คุณพ่อของผม เป็นชาวจีนจากไหหลำ ผมเรียกท่านว่าเด พอนั่งเรือจากจีนมาอยู่เมืองไทยพร้อมกับเพื่อนสนิทคนหนึ่ง แต่ในระหว่างที่ตรวจเอกสารคนเข้าเมือง เอกสารเกิดสับเปลี่ยนกับเพื่อน ต่อมาไม่นานเพื่อนของพ่อคนนั้นเสียชีวิต ทำให้พ่อต้องใช้ชื่อของเพื่อนตลอดชีวิต พ่อชอบไปศาลเจ้า แต่แม่ชอบไปวัด พ่อก็ไม่ห้าม ที่แม่จะไปทำบุญต่างคนต่างไป พ่อเสียชีวิตด้วยโรคชรา อายุได้85 ปี ส่วนคุณแม่ผมชอบไปวัดทำบุญ ปกติคุณแม่จะใส่บาตรหน้าบ้านทุกวันแล้วก็จะไปรักษาอุโบสถศีลเสมอมาจนทุกวันนี้ ปัจจุบันคุณแม่อายุได้75 ปี ป้าของผมเป็นป้าลูกพี่ลูกน้อง ซึ่งพ่อของป้าเป็น น้องชายคุณตาของผมครับ เดิมป้าของผมชื่อสงวน แต่หลวงปู่วัดปากน้ำบอกว่า ชื่อของลูก คือชื่อยานี ลูกต้องชื่อยานี ในครูไม่ใหญ่ยังทันเห็นท่านนะจ๊ะ หนึ่งใน นักรบปราบมาร ของพระเดชคุณหลวงปู่ของเรา ในโรงงานทำวิชานะ จากนั้นมาป้าจึงใช้ชื่อยานีที่หลวงปู่ตั้งให้ และหลวงปู่ก็ได้จัดการบวชให้ป้ามาปี 2477 บวชชีแล้วท่านได้เข้าถึงวิชาธรรมกายและเป็นแม่ชีท่านหนึ่งที่ทำวิชาอยู่ในโรงงานทำวิชากับเดชคุณหลวงปู่ในยุคสมัยเดียวกันกับคุณยายอาจารย์ของเรา ต่อมาสุขภาพท่านทรุดโทรมลงตามอายุไข เสียชีวิตเมื่อปี 2519 เมื่ออายุได้ 61 ปี คำถาม สมัยที่หลวงปู่คำคนิ่งเป็นชีปะขาวท่านยืนนิ่งจนจอมปลวก ทำรังถึงหัวเข่านั้นท่านทำอะไรครับ และที่ท่านบอกเราจะยืนเป็นมาจับเรานอนตาย และวันพระนี้จะบรรลุธรรมแล้วเนี่ยหมายความว่าอย่างไร เป็กตาเสือเป็นกายสิทธิ์ประเภทไหน เหมือนและแตกต่างกันกับเป็กตาแมว กับกายสิทธิ์ที่อยู่ในดวงแก้ว หรือกายสิทธิ์ที่เป็นคด และมีอานุภาพต่างกันอย่างไรครับ บุพกรรมใดผมจึงต้องมาอยู่กับ ยายตั้งแต่เล็ก ผมเคยเกี่ยวพันมาในอดีตกับยายอย่างไร บ้านไม้สองชั้นมีผีจริงหรือไม่ ยายรักษาโรคด้วยคาถาให้หายได้ทั้งโรคฝี โรคอื่นๆรวมทั้งต่อนิ้วที่ขาดได้เป็นเพราะเหตุใดครับ และเมื่อฝนตกหนักลมแรงยายสวดคาถาพร้อม โบกผ้าขาวม้า ทำไมฝนยังไปตกหนักที่อื่น และที่ยายบอกในบางครั้งที่ฝนตกฟ้าคะนองว่าคนมีฤทธิ์เขาประลองฤทธิ์กันจริงหรือเปล่าครับและจะทราบได้อย่างไร ยายเคยทำวิธีต่ออายุด้วยมนต์เป็นวิธีที่ช่วยต่ออายุได้จริงหรือเปล่าครับ แล้วทำไมยายจึงมีอายุยืนยายตายแล้วไปไหน นี่ วิบากกรรมใดทำให้พ่อต้องใช้ชื่อเพื่อนไปตลอดชีวิต พ่อตายแล้วไปไหนมีข้อความอะไรฝากมาบอกบ้างไหมครับ คุณยายคุณแม่คุณพ่อเคยทำบุญกับหมู่คณะมาอย่างไร ในรูปแบบใดครับ ผมกับป้าเคยมีความเกี่ยวพันกันมาอย่างไรในอดีต ทำไมผมจึงได้มาเกิดเป็นญาติกับป้า ที่มีความเกี่ยวพันกับวิชาธรรมกายทั้งสองยุคครับ ป้าได้สร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร บุญใด เป็นปัจจัยให้ป้าได้มีโอกาสทำวิชาในสมัยหลวงปู่วัดปากน้ำ ป้าเคยอธิษฐานจิตไว้ในการทำวิชาหรือเปล่าครับ ขณะนี้ป้าเป็นอย่างไรทำอะไรอยู่ครับ บุพกรรมใดทั้งที่ผมรักและศรัทธากับทุกคนในองค์กร แต่ทำไมผมไม่รู้สึกคุ้นเคยกับคนในองค์กรเลย สมาชิกในองค์กรต้องฟังเขา แล้วทำไมผมยังมักจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เกิดจากวิบากกรรมใดครับ ผมว่าสงสัยผมเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะ มาบ้างไหมอย่างไรในรูปแบบใด มีหน้าที่อะไรเรามาสร้างบารมีในพุทธันดรก่อนกี่รอบครับ และผมเคยตั้งความปรารถนาเกี่ยวกับการสร้างบารมีมาอย่างไรครับ หากต้องการสร้างบารมีตั้งแต่ยังเยาว์วัยจะต้องทำอย่างไรครับ หลับตาฝันเป็นตุมิตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า หลวงปู่คำคณิงตอนท่านเป็นตาพระขาว ท่านยืนนิ่ง <laughs> จนปลวกทำรังถึงหัวเข่านั้น ท่านยืนทำสมาธิตามวิธีแบบฤาษีชีไพร แต่ก็ไม่ถึงกับมีปลวกมาขึ้น <laughs> จนทำรังถึงหัวเข่าเป็นแค่คำเล่าลือของชาวบ้านเท่านั้น นี่ ที่ท่านบอกว่าเราจะยืนเป็นมาจับเรานอนตาย และวันพระนี้จะบรรลุธรรมนั้นท่านหมายถึงว่า ท่านจะบรรลุธรรมแบบผู้สำเร็จ ตามแบบฤาษีชีไพร แต่มาจับท่านนอนยังทำให้ใจท่านหลุดจากสมาธิแบบนั้นจ้ะ เป็นสมาธินอกตัวนะจ๊ะสมาธินอกตัว เป็กตาเสือก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นมาและก็สร้าง นิทานประกอบเท่านั้นจ้ะ เป็นตัวเป็นตะขึ้นมาประกอบ พอการเวลาผ่านไปก็ มันก็เลยเป็นไปตามนั้น ไม่ได้เป็นของกายสิทธิ์ตามคำล่ำลือจ้ะ กายสิทธิ์อยู่ในดวงแก้วหรือในคดต่างๆนั้นก็เป็นกายละเอียดที่สำเร็จด้วยอานุภาพของบุญของมนุษย์ในยุคนั้นๆคือเกิดมาบ่มีพ่อบ่มีแม่นะ แบบโอปติกะปุ๊บ ขึ้นมาเลย มีอยู่หลายระดับ ในยุคใดมนุษย์มีศีลมีธรรมมากกายสิทธิ์นี้ก็จะเกิดขึ้นมาก แล้วก็ผู้ที่จะครอบครองได้ก็จะต้องมีบุญ กายสิทธิ์ที่เอาไว้ทำวิชาก็มาจากที่ละเอียดส่งต่อๆกันไปอยู่ในเรือนต่างๆเมื่อได้มาครอบครองแล้วก็คนทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาทำใจให้บริสุทธิ์มากๆกายสิทธิ์ก็จะยิ่งมีอานุภาพ ที่ช่วยเสริมบารมีให้กับผู้ที่ได้ครอบครองจ้ะ ลูกต้องมาอยู่กับยายตั้งแต่เล็กเพราะ ในอดีตได้เคยมีบุญร่วมกับท่านมา และเคยเกิดเป็นลูกเป็นหลานท่านมาหลายชาติแล้วจ้ะ บ้านไม้สองชั้นก็มีภูมิเทวาที่อาศัยอยู่ในบ้าน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาจารย์วิทยาธรวิชาไสยเวทของยาย ที่อยู่ช่วยทำความศักดิ์สิทธิ์วิชาไสยเวทของยายละจ้ะ ที่คนเห็นว่าเอ๊ะทำไมบ้านนี้มีคนเยอะแยะชั้นบนไม่ ค่อยอยากจะมีอารมณ์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่ขึ้น ความเชื่อที่ว่าปลูกบ้านคล่อมตอไม้เจ้าที่แรงจนต้องทำพิธีถอนตอไม้ด้วยบนนั้น บางทีก็จริง บางทีก็เป็นความเชื่อ ที่จริงก็คือ บางที่เป็นที่อยู่ของภูต พอสำเภาสระอูต่อเต่าสระอี หรือภูมิเทวา หรือคนทันประเภทนางไม้นายไม้เป็นต้นจ้ะ ผีอย่างสางอย่างนางไม้อีกอย่างนะจ๊ะ ยายรักษาโรคให้หายด้วยคาถา รวมทั้งต่อนิ้วที่ขาดได้นั้นก็เป็นวิชาวิทยาธรที่ยายสนใจเล่าเรียนมา รักษา คนที่หมดวิบากกรรม พอดีหายได้จ้ะ คือหมดวิบากกรรมหรือกรรมเบาบางเนี่ย ก็จะหายได้แต่บางคนที่มีวิบากกรรมหนักก็ไม่หาย แต่กรรมเบาบางจึงจะหายได้จ้ะ วิชาวิทยาธรก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ยายสวดมนต์บอกผ้าไล่ฝนที่ตกลงมาอย่างแรงยังไปตกที่อื่นนั้นก็โดยวิชาไสยเวทของ อาจารย์วิทยาธร ซึ่งบางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้จ้ะ ที่ยายบอกว่าคนมีฤทธิ์เขาประลองฤทธิ์กันตอนฟ้าคะนองนั้นก็เป็นความเชื่อของยายเท่านั้นแหละจ้ะ ยายทำพิธีต่ออายุด้วยมนต์คาถานั้นก็จะทำได้ในบางคน ที่มีกรรมไม่เหมือนกันเช่นทำได้กับคนที่กรรมปาณาติบาตยังไม่ส่งผล หรือไม่มีกรรมทางนี้ หรือมีบุญเลี้ยงพระถวายยารักษาโรคเป็นต้นจ้า จึงจะต่ออายุไขได้ยืนยาวตามทันไหมจ๊ะ โดยเฉพาะคุณยายเนี่ยอายุท่านยืนเพราะในอดีตได้บริจาคยารักษาโรคทั้งคนทั่วไปและกับพระภิกษุสามเณรด้วยมาส่งผลจ้ะ ยายตายแล้วก็ไปเป็นวิทยาธรอยู่ในป่าหิมพานต์ ตอนนี้กำลังอยู่ในหมู่วิทยาธรที่กำลังศึกษาวิชาเพิ่มเติมจ้า ครอบครัวเดียวกันแต่ใช้นามสกุลคนละนามสกุลเช่น พ่อใช้นามสกุลเดิม พี่น้อง 1 ถึง 5 ใช้นามสกุลใหม่ ส่วนแม่ป้าและน้องชายคนที่ 7ใช้นามสกุลเดิมของแม่เพราะ บุญในอดีตที่ทำร่วมกันและอธิษฐานให้มาเป็นพี่น้องตระกูลเดียวกันทำบุญร่วมกันเนี่ย กับความพึงพอใจในปัจจุบันที่ชอบใช้นามสกุลไหนเท่านั้นแหละจ้า พ่อต้องใช้ชื่อเพื่อนไปจนตลอดชีวิตเพราะ ในอดีต เวลาพ่อจะทำงานอะไรก็มักจะชอบปลอมชื่อของคนนั้นคนนี้ เพื่อประโยชน์ในการเสียภาษีการค้ามาส่งผลจ้ะ พ่อตายแล้วก็ไปเป็นอากาศเทวามีวิมานเป็นทองขนาดย่อมๆได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วแต่ยังไม่มาก ก็มีสภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิม ท่านฝากมาบอกว่าท่านได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้ว อยากได้อีกเอาอีก เพราะว่าท่านเห็นผลแห่งบุญแล้วจ้า คุณยายคุณแม่คุณพ่อเคยทำบุญกับหมู่คณะมา โดยเป็นกองเสบียงแต่มีสายบุญไม่มาก แต่นั้นบางชาติก็เจอกันบางชาติก็ไม่เจอกันจ้า ลูกกับป้าก็มีความเกี่ยวพันกันในอดีตและชาตินี้ได้มาเป็นญาติกับป้า ซึ่งเกี่ยวโยงกับวิชาธรรมกายทั้งสองยุคเพราะ มีสายบุญในวิชาธรรมกายเหมือนกัน โดยในชาตินั้น ตัวลูกเองและคุณแม่ ได้ทำบุญกับหมู่คณะตามที่ท่านชวน ตามที่คุณป้าท่านชวนในชาตินั้น บุญที่ทำนี้จึงทำให้มาเป็นญาติกับท่านจ้า คุณป้าเนี่ยท่านได้สร้างบารมีกับหมู่คณะมา โดยได้ทำวิชากับพระเดชคุณหลวงปู่มาหลายชาติแล้ว ชาตินี้จึงได้ตามติดพระเดชคุณหลวงปู่มาทำวิชาต่อจ้า คุณป้าท่านได้อธิษฐานจิตเอาไว้ว่าขอให้ได้ตามติดมาทำวิชาปราบมารกับพระเดชพระคุณหลวงปู่จ้า ขณะนี้ท่านก็กำลังทำวิชากับพระเดชพระคุณหลวงปู่พร้อมด้วยทีมงานในวิมานของพระเดชพระคุณหลวงปู่ โดยคุณป้าท่านเป็นสมณะเทวบุตรจ้า
สาธุ
ลูกรักและศรัทธากับทุกคนในองค์กรแต่แปลกกลับไม่รู้สึกคุ้นเคยกับคนในองค์กรเลย เพราะ ลูกคิดไปเองจ้า เพราะความน้อยใจของลูก ที่เกิดจากการที่หลายคนในหมู่คณะ มักจะมองลูกในแง่ที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงของตัวลูก ไอ้ที่เขามองนี้เพราะความมั่นใจในตัวเองของลูกสูงเกินไปในหลายๆครั้ง จนทำให้เข้ากับทีมงานนั้นไม่ค่อยได้สนิทสมบูรณ์ ความมั่นใจในตัวเองสูงควรจะมี แต่ควรมีในระดับที่ทำงานร่วมกับทีมได้อย่างมีความสุข ตัวลูกมักถูกมองว่าเป็นอย่างนี้เพราะทิฏฐิมานะของตัวลูกเท่านั้นแหละจ้า ดังนั้นนะลูกง่ายนิดเดียวคือควรจะลดทิฏฐิมานะลงมาบ้าง ในระดับที่ทำงานร่วมกับคนอื่นได้ อีกทั้งลูกก็ต้องควรจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ว่าง่ายลูกก็จะทำให้ทุกคนที่มีความรักและศรัทธาในตัวลูกอยู่แล้ว เขาก็จะยอมร่วมมือทำงานกับลูกอย่างเต็มใจสมัครใจและสุขใจจ้า ตัวลูกเองเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยพุทธนอนที่ผ่านมา ลูกก็ เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวช จะออกบวชตามพระราชา บวชแล้วก็ทำหน้าที่เผยแผ่จนตลอดชีวิต มีผลการปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงองค์พระใสๆเอาตัวรอดกลับดุสิตบุรีได้ แล้วได้ลงมาสร้างบารมีทั้งสองรอบจ้า
สาธุ
พุทธันดรที่ผ่านมาก็มีอัธยาศัยคล้ายชาตินี้แหละ แต่ไม่มากเท่ากับชาตินี้ เพราะได้เท่านี้ให้ลดเท่ากับชาติที่แล้ว ชาตินี้ก็ต้องปรับตัวหน่อยก็ยอมเขาบ้างสิ ว่างสิจ้า จะได้มีความสุข เพราะเดี๋ยวก็ตายจากกันไปแล้วอ่ะ ถ้าอยากสร้างมาสร้างบารมีแต่ยังเยาวาก็ให้อธิษฐานจิตที่ใจมั่นในทุกวันก็จะสมหวังดังใจนะลูกนะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ และอธิษฐานจิตตามที่วิดุสิบุรีวงบนพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
สาธุ